เมื่อกันเรามาใหม่ๆเราว่าจะฆ่าตัวตายโดดน้ำตาย ฆ่าตัวตายโดดน้ำตาย
อันนี้คุณป้าได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลไหมคะ เช่นแบบสิทธิ์ผู้พิการสิทธิ์
เราไม่มีสิทธิ์เลยเขาบอกว่าต้องให้บอดสองข้างไง บอดสองข้างไง เราไปเอาอะไรนักหนากับชีวิตเราทำมันดีให้ดีที่สุดก็จบเราต้องช่วยเหลือตัวเราจะไปรอให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องช่วยตัวเราดิ
ป้าพร หญิงสูงอายุตาบอดข้างขวา นั่งขายขนมถุงเล็กๆน้อยๆอยู่บนทางเท้า หน้าร้านขนมชื่อดังที่บริเวณตลาดท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรี ป้าพรเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกชาย แต่ลูกก็หลงไปอยู่ในวังวนของยาเสพติด จนต้องถูกดำเนินคดีติดคุกกันไป ทำให้ป้าพรกลายมาเป็นคนไร้บ้าน ต้องอาศัยศาลาริมน้ำเป็นที่ซุกหัวนอน มานั่งขอทานอยู่ริมถนน ท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต จนเคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย
เมื่อก่อนเราขอทานตรงนี้ไงทีนี้เราโดนจับไปสองวันไงตำรวจจับเราไปแล้วเขาก็ให้เรามาขายตรงนี้ไงเมื่อก่อนเรามาใหม่ๆเราว่าจะฆ่าตัวตายโดดน้ำตายทีนี้ไปเจอพระพระบอกว่าไม่ตายนะให้สู้เราเราเราก็เลยสู้ไงเราไม่มีที่ไปเรานอนศาลาน้ำไงตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะมีห้องอยู่เราเช่าบ้านวันละห้าสิบบาทไง
แล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้างคะ ขายของขายดีไหม
เราก็ได้เรื่อยๆไงเราได้กำไรเนี่ยสองบาทไง
เยอะยังคะ
วันนี้ขายได้เยอะแล้วได้ตั้งหลายร้อยแต่หน้าร้านนนวลี่เขาใจดีมากเลยนะไอ้เนี่ยเขาให้เราค้าขายเขาดีกับเรามากเขาไม่เก็บค่าที่เราไง
อันนี้คุณป้าได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลไหมคะ เช่นแบบสิทธิ์ผู้พิการสิทธิ์
เราไม่มีสิทธิ์เลยเขาบอกว่าต้องให้บอดสองข้างไง เราไปเอาอะไรนักหนากับชีวิตเราทำมันดีให้ดีที่สุดก็จบเราต้องช่วยเหลือตัวเราจะไปรอให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องช่วยตัวเราดิเธออย่าท้อแท้นะเธอต้องมาดูเราเนี่ยเราคนจะตายใช่ไหมตอนนี้เรามีเงินฝากเรานะเรามีเงินฝาก สามพันห้าร้อย เรายังอดทนเนี่ยร้อนมากเลยเธออย่าท้อแท้ชีวิตนะมันไม่มีอะไรดีนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลย
ชีวิตต้องสู้ของป้าพร หลังจากขอทานแล้วถูกตำรวจจับ ก็ได้รับการช่วยเหลือ หันมารับขนมขายเลี้ยงชีพ แม้ว่าจะป่วยโรครุมเร้า แต่ก็ภูมิใจที่ได้มีอาชีพ มีรายได้เป็นของตัวเอง ไม่ได้ขอใครกิน
เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้เราภูมิใจของเราไงถึงจะนิดหน่อยเราก็ภูมิใจเราดีมาไปขอเขาเขาก็ทำมาหากินเหมือนกันคนเราทุกข์กับเราก็เยอะแยะบางคนทุกข์กับเราอีกใช่ไหมล่ะคนไปโรงพยาบาลเห็นไหมไปนอนแช่ขี้แช่เยี่ยวเรายังเดินได้เราอย่าไปท้อแท้เนี่ยเราร้อนเราทน
ให้ชีวิตป้าดีขึ้นดีขึ้นอีกนะ มาเดี๋ยวหนูอุดหนุนด้วย
ให้เราดิ